จ้ะ เอฟ ซี วันนี้เรากลับมาเยี่ยมสวนคุณแม่ตุ้ย
ครับแม่ตุ้ย
แห่งอะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้ฉมันฉมันฉมัน
แห่งฉมัน แห่งขุนเขาเทือกเขาฉมัน
ตุ๋ย ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ย
ถูกไหมแม่แม่ตุ๋ย
ถูกฉมันนะ
ตุ๋ย
ใครพาเรียกตุ้ย
ไม่รู้ไม่ตุ๋ยตุ้ยแล้วก็เรียกไปเรื่อยเลย
โอ้เรียกมาสามปี
เรียกมาเกือบเกือบปีแล้วเนี่ย
ตกลงมาถูกสวนหรือเปล่าเนี่ย โถลุงจงแม่ตุ๋ย
แม่ตุ๋ยอ่ะผมเรียกแม่ตุ้ยเลย
ดีนะแม่แม่ตุ่มเมื่อกี้นี้ปนกันหมดเลย
แม่ตุ่มเมื่อกี้คนละ คนละตุ่มเลย
อ่ะ เออยืนตรงนี้ค่อยเย็นหน่อยแม่
ใช่
เราปักหลักเลยไหมไม่ไปไหน
แล้วดูดอกจะปักหลัก
ปักหลักเลยไหม
เนี่ยเราต้องเดินมั่วไปเรื่อยเพราะเขามีเยอะ
ปักหลักเลยเหรอ มีเยอะ
อ๋อ ยังไงลุงจง
ครับ
วันนี้มีอะไรโชว์แปลงคุณแม่เนี่ย
ก็วันนี้ทุเรียนสี่ปีฮะ ก็มาชมทุเรียนสี่ปี
อืม
ว่าดอกมารุ่นแรกครับรุ่นสอง
น้องไม่ต้องถอดหมวกลูกไม่ต้องถอดหรอกลูก
มัน
เอาไม่ต้องไม่ต้อง
คือเอาลูกครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรก
ไม่ต้องไม่ต้องเด็ดของยาย
เด็ดดอกแล้ว เอฟซี แต่งดอกแล้วนะ มีคนแต่งดอกแล้วนะ
อย่าอย่าอย่าเด็ดของยาย
ตัวอะไรอ่ะ
อ๋อดอกลูกดอกทุเรียน เออ
สี่ปีครึ่ง
ฮะ
เอาเอาเอาลูกปีแรกนะ
ปีแรก
อืมก็คือตัดพอดี
โอ้ยดอกทั้งเต็มต้นเลย
ตัดเสร็จพอดีก็จะครบห้าปี ถามลุงจงงี้ว่าทุเรียนสาวปีแรกเนี่ย เขาว่ามันจะเป็นกระดูก
มัน เขาบอกมันทำดอกยาก
ดอกกระบายยาก
ใช่ดอกทำดอกยาก
เลี้ยงไว้ก็เป็นไอ้แค่ไอ้โขงมั่ง
ใช่ก็ว่าทำดอกยาก
เงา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 
แต่เราทำของเรามา
ไปได้เหลืองละตา
ผ่านตลอด
ใช่แต่คนที่อื่นทำเขาบอกว่า
ดอกทุเรียนยายจะหลุด
ปีแรกดอกจะไม่ค่อยมา
ดอกทุเรียนยายจะหลุด
อ๋อ
แต่ของเราดอกเต็มต้น
ดอกเต็มต้นสำหรับ ต้นสาวเนี่ย
โอ้โอ้มันได้เหลืองละ
เอาแต่งดอกแต่งดอกช่วยแต่งดอกอีกแล้ว
ไม่ได้เด็ดของยายไม่ได้
ผมแต่ต้องเอาไปส่งก่อนนะ
โอ้ยยายกว่าจะได้มาเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวเขาจะว่าแต่งดอกเร็วเกินไปเปล่า
เออ
ถามพี่บรรจงงี้ว่า ชุดดอกที่มันออกที่เราเห็นเนี่ยเหมือนมันมีหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะ
มีเหมือนสองรุ่น
เหมือนสองรุ่นใช่ไหม
ใช่สองรุ่นรุ่นกับรุ่นมะเขือพวงกับรุ่น ตีนหนูกับนะ ประมาณนี้ มี
เออ
สองรุ่น
มันเป็นปกติไหมของทุเรียนสาวหรือว่า
ก็
หรือว่าเป็นเฉพาะปีนี้อากาศฝน
ไม่ใช่เป็นที่อากาศ ธรรมดาก็พุบเหมือนกันทีเดียวเต็มเลยแต่นี่ว่าอากาศมันได้ปุ๊บออกมาฝนตกเหมือนเหมือนกันหมดเหมือนกับทุเรียนสาวทุเรียนแก่เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อ อืม แล้วฉมันของคุณแม่เนี่ยหยุดยังฝน
ก็ยังไงเหมือนเหมือนเนาะแต่
วันนั้นตกนั้นวันวัน
แต่ของเราผ่านแล้วนะ แปดสิบ แปดแถวหนึ่งมีประมาณอยู่ประมาณห้าต้นที่ยังไม่ออก
ที่ไม่มี
อ่า
แต่มันก็มีอาการออกแบบนิดๆหน่อยๆแต่ว่า
ยังไม่ได้ออกใหญ่แบบนี้ที่เราเห็น
ใช่แต่แถวหนึ่งประมาณห้าต้นเมื่อวานนี้ขี่รถเวียนทุกแถวตำรวจหมด
สำรวจหมด
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่แล้ว
แปดสิบห้าน่ะเนาะ
ได้อยู่แล้ว
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว
เพราะต้นนิดหน่อย
ก็คือห้าร้อยต้นเนี่ย
แต่
ดอกที่มาชุดเนี้ยคือแปดสิบห้า
เอ่อ อ่ะแต่เฉพาะหมอนคือหมอนสี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบ
ครับ
มีพวงมณีห้าสิบ พวงมณีอยู่ออกอยู่ประมาณสามต้น
อ๋อ
กระดุมกระดุมห้าสิบ
เราเราต้องเปิดมา
พวกนี้เขาจะออกยากอยู่แล้ว
เนาะ
แบบเขามี
แต่หมอนนี่แต่หมอนนี่ถ้าสี่ร้อยเต็มนี่ก็กะว่า สี่ร้อยก็ประมาณ อ่ะสามร้อยกับสี่ร้อยน่ะน่ะก็เหลืออีกห้าต้นอ่ะแถวหนึ่งสามสิบต้นก็มีห้าต้นอ่ะอ่ะ
อืม คือภาพรวมเนี่ยหมอนเนี่ยก็เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ออกแต่ไงก็ออกคงจะออกแต่คงทีหลังเป็นดอก
ใช่
อืม
หลัง แต่ไอ้ชุดตีนหนูแบบนี้ก็คือทุกต้นที่ว่าน่ะเนี่ยผ่านมา
ทุกต้น ครับ
แล้วก็มีรุ่นรุ่นที่ดอกกำลังเป็นแบบนี้ก็
หลายต้นเยอะ
ฮะ
มองไปเนี่ยเห็นต้นเป็นเป็นร้อยต้น
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งสิบเนาะร้อยละสิบเนาะ
อ่า
เออได้อยู่เต็มไปเนี่ยเห็นไปกันหลายต้นอยู่
ประมาณร้อยละสิบ อืม
แล้วสังเกตดอกคุณแม่มันจะเขียวใสอ่ะ
เนี่ยเขียวใส
อ่ะเขียวใส
บางสวนทำไมแดงพี่บรรจง
มันเป็นเหมือนอยากกินก็อาหารแล้วก็เปรียบเพื่อเพี้ยวไฟหรือว่าอะไรที่กิน
อืม อืมของเมื่อกี้ไปดูของเพื่อนก็ดอกแดงนะ
มันก็มีกัน
ดอกแดง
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 นี่เขียวมันใสๆเนาะ
ใช่เขียวใสเหมือนกันที่บ้านเขียวใสเหมือนกัน
เขียว ไอ้ไอ้ปุ่มเนี่ยของเขาก็แดง
อืม
เนี่ยของเราแต่มันออกสีเขียวเขียวเนาะ
เออ ของเราพอมันโตนิดนึงมันเขียวเนอะ
ใช่เขียวใส
อ่าเขียว
ไม่รู้กล้องจะเห็นป่ะให้กล้องเดินเข้ามา
นี่นะ เนี่ย
อ่ะ
ดู
เนี่ย
เพราะว่าเขียว
มันจะใสเขียวใส
หมามันแดง
เนี่ยเขียวใส
อืม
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 แต่ตอนแทงมันแดงมันก็หมดแหละ
เหมือนกันหมดเวลา
แต่พอออกมาของเราเขียวเลย
เนี่ย
อืมของเราจะเขียว
พออาหารจะเขียว เนี่ยเริ่มเขียว
เนอะ เมื่อกี้แปลงแม่ตุ่มเราก็เห็นว่า มันสวย
สวย
สีมันใสเขียวใส
อืม
พอ พอแม่ตุ้ยก็เขียวใสเหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วแล้ว
นี่นี่สงสัยจะยันปลายมั่งพี่บรรจง
เหรอ
ต้นฟ้าก็ต้องตีทิ้ง
ข้างในเหมือนกันใช่ไหมคุณแม่
เหมือนกันเดินดูได้เดินดูเลยฮะ
เหมือนกัน
เราสำรวจหน่อยไหมให้คุณพ่อนำเลย
ได้เลยค่ะ สำรวจได้เลย
ของเขาเจ้าของเขา
อ๋อ
ของต้นเลยมาเต็มไปไหนนะ
ไม่ได้อยู่
อันนี้เรามองไปก็เห็นแล้วเนี่ย
เห็นแล้ว
อ่า
ชัดเจนนะ
อ่า
อ๋อ
เนี่ยถ้าถ้าถ้าฝนไม่ตกแกล้งมาจะเป็นรุ่นนี้ทั้งหมด
นี่ฝนมันตกมาไงมันก็เลยทำเป็นรุ่น
ฝนตกมาสามรอบ
หมายถึงว่าชะงักไป
ใช่
ใช่
ช่วงฝนเหมือนกันใช่ไหมแม่
ฮะถ้าถ้าฝนไม่ตกสามรอบนะเป็นแบบนี้เกือบ
แต่ก็อาหารไม่ได้หมดใช่ไหม
ไม่ฮะ
ไม่หมด
มันก็ยังออกตามหลังมานะ
ฮะ เนี่ย
โอ้ถ้าเรามองมันก็พอต้นนะ
พอพอพออันนี้ก็หลายลูกแล้ว
สำหรับ ทุเรียนเนี่ยนะ
มันก็หลายลูกแล้วไงพออยู่แล้ว
อ๋อนี่พอแล้วนี่
พอ พอแล้ว
หลายลูกแล้ว
คือเราเราตั้งใจจะไว้กี่ลูกคุณแม่
ก็
ที่มันดีปกติถ้าไม่ไม่เป็นไอ้เข้เนี่ยประมาณกี่ต้นกี่ลูก
อย่า
ก็ผมจะว่าจะแบกไว้สักสามสี่สิบลูกพอ
เออ เออกลัวที่
อืม
ประมาณนั้น
ว่าถ้าไว้น้อยแล้ว
ถูก ทุเรียนสาวถ้าไว้น้อยไปมันจะเป็นเรียกกระดูก
ใช่ เออเนี่ยกลัวมันจะ
ใช่
อืม
เป็นกระดูกเป็นอะไรว่าจะจะดูแลแบบไหนนะ
แต่ว่ามันเป็นที่อาหารด้วยคุณกวิน
แต่ว่าการป้อนอาหารสำคัญนะ
ใช่สำคัญที่สุดคือเราใส่ ทางดินทางใบเอ้ทางลูกมันถึงจะเก่งได้สวย
อ่า
อย่างนั้นเราไม่ต้องกลัวขอให้ติดลูกก่อนแล้วเรามาเรื่องนั้นไม่มีปัญหา
อืม
ดูให้มีลูกว่ามันจะเป็นไง
ใช่
บางทีมันมันเป็นแต่พูซะเยอะไม่มีเม็ด
คือบางคนเขาไม่มีอาหารที่ป้อนที่ลูกไงมันก็เลยทำให้
ใช่
เป็นภูหลอกมั่งเป็นเออภูไม่มีเนื้อเรียก
อ่า
อ่า
เข้เนี่ย อย่างอันนี้เราทำเดี๋ยวผลมากไปทุเรียนจะเป็นแขนงหมด
เออ เออ ใช่ ของเรา
ไม่เป็นดอก
ยามันดีอยู่แล้วแต่กลัวผลมันไม่หยุด
อ๋อหมาย หมายถึงว่าฝนปีนี้
ใช่
เอาเรื่องเลย
ผลเยอะ
คุณแม่เลยกลัวเป็นแขนงหมด
ใช่
วันนั้นน่ะวันวันที่สองอ่ะ
ก็เป็นแบบนี้ไง
อืม
ตกตั้งแต่เที่ยงคืนยันแปดโมงเช้า
ฮะ
จริง
ไม่ตกนานแท้
ใช่ แล้ว ใช่ วันที่ วันที่เจ็ดที่แปด
อ่า
ตกตั้งแต่เที่ยงคืนยันแปดโมงเช้าอ่ะ แล้วคิดดู
อืม
โอ้โห น้ำนี่เจิงนองไปหมด
ใช่มันก็เลยชะงักการออกดอก
อืม
เออ
ใหม่
แล้วเราก็เลย
มันต้องใช้เวลาก่อนนะว่าเออให้มันแห้งก่อนถึงจะออกได้อีก
แล้วเราก็เลยอดน้ำ อดน้ำไปอดน้ำมา เอ้ย ใบ
ใบเหลืองอีก
เนาะ
คือว่าแม่มองข้างล่าง
อ่ะ
แต่ข้างบนมันแห้งก่อน
อ๋อ
มันก็เหลืองข้างบนลงมาดิ
คนยอดเขา
แม่กลัวตกเทรน
เออ
ใช่
เขาก็ใบเหลืองกัน
เหลืองเหมือนกันลวงเหลืองโทษจังหวัดจันทร์
ก็ อ่ะ
เราเอาเหลืองด้วย
เอาเหลืองกันด้วยเหลืองไม่
ใช่
โอ้
แล้วก็เลยไปดู
เหลืองไม่เหลืองเหมือนเขา
อ๋อ
กูน้อยหน้าเพื่อนว่างั้นเถอะ
ไปดูในเฟซ
เออ
โอ้ของเขาก็บอกบ่นกันใบเหลืองกันนู่นนี่
เขาก็เหลืองกัน อ่ะ
คือน้ำน้อยไปพอคนอดน้ำมานะผลทิ่มเป่งเลยเลยน็อกน้ำทีนี้เลย
นั่น อืม
น็อกทิ้งใบอีก
ทิ้งไปอีก
มีอยู่
ยุ่งเลย
คือเราอดน้ำไงธรรมดาแล้วอดน้ำเราให้ค่อยๆทยอย
มีมีอยู่สามต้น
อืม
ให้นี่ผลมาเกินมากไป
อืม
เราก็คิดว่า
แต่ว่าให้กล้องเข้ามาใกล้ๆนิดนึงสังเกตว่าของคุณแม่เนี่ยมันออกผ่าฝน
ใช่
เพราะมันได้ใบมาด้วย
ให้
อืม
ในช่อ
ใบด้วยแขนงมาด้วยพร้อม
อ่าเนี่ย หมดเลยค่ะ
นี่ถ้าของไม่เก่งนี่เป็นใบหมดเลยนะ
เนี่ย
ใบหมดแหละ
นี่ขายของแป๊บแม่
ไม่ได้แขนงพร้อมดอก
มันแขนงพร้อมดอก
เออได้แขนงพร้อมดอกเออ
แขนงพร้อมดอกจริงเนี่ยเนี่ย
ถ้าไม่เก่งนี่แหลมเลยนะ
แหลมแหลมหมดเลยไม่มีดอกหรอก
เนี่ย
เอ๊ะมันใช้อะไรเนี่ยทำไมดีอย่างนี้เนี่ย
แขนงเนี่ยแขนงเนี่ยแขนงเนี่ย
อันนี้ใช่เลยครับใช้ซันโฮโมเดลครับไอ
อ่า
นี่
ไนโทแพนเนี่ยสุดยอดเลยพึ่งน้อยเทอร์โบเนี่ย
โอ้โห
เอาอยู่หมดเลย
พึ่งน้อย
อายุหมดเพราะ
เนี่ย
เทอร์โบ
ว่ามันมีมันมีแขนงมาตลอดเลย
อ่า
เนี่ย
แขนง
เอาทิ้งเนี่ยแขนงพร้อมเนี่ยเนี่ยดอกฮะ
เป็นคนอื่นกูไม่กลับนะแม่
ใช่
นี่ยังเป็นดอกมาอีกไงนะ
เนี่ยให้ให้ให้ไอ้กล้องมาตรงนี้ก็ได้เนี่ย
มันมา มัน มันมาบวกกันเลยอ่ะ มันมาพร้อมกันเลยอ่ะ
ใช่ เป็นคนอื่นโดนฝนหนัก
ใช่
แหลมเลยหรือ
แหลมยังไม่มีดอกหรอก
ใช่
หรือไม่ก็ฝ่อ
ฮะ
แหลมยังไม่มีดอก
แต่ว่าของเราเนี่ยพอใช้พึ่งเทอร์โบไปอ่ะ
อืม
เหมือนจะบังคับเป็นดอกซะซะส่วนใหญ่
ใช่
แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงเนี่ยเพราะมันแหลมมาแล้วแล้วมันแหลมแต่ได้ดอกด้วยนะเนี่ยเนี่ยมีใบติดมาตลอด
จ้ะ
ใช่ใบพร้อมแขนงพร้อมดอกไงแขนงพร้อมดอก
แขนงพร้อมดอก
ทั้งหมดนะแขนงพร้อมดอกหมดแหละ
อ๋อไม่ว่าง ดูพอดีมีมีประชุมอยู่
มีแขนงด้วยมีดอกด้วย
จ้ะ อืม ขายอาหารเสริม
อืมเนี่ยพอเราสังเกตเนี่ยที่เราเดินผ่านมามันก็จะมันจะมีดอกพร้อมแขนงออกมาอย่างนี้
ใช่เขาเรียกว่ามันดอกพร้อมผลดอกพร้อมแขนงไง
เออ
แต่นี่เขาเอาเอาเอาอยู่ไม่ไม่ไม่หล่นไม่ร่วง
แล้วเราเราใช้พึ่งเทอร์โบไป ยังไงบ้างเนี่ย
ซอง
ซองฟ้าฟ้าของเรา
หนึ่งซองต่อน้ำสองร้อยลิตร
เออ
ตอนตอนเปิดตะดอก
เปิดตาดอก
เปิดตะดอก
แต่ตอนหลังนี่ก็สองซองต่อน้ำพันลิตรอะ
เปิดตาดอก อืม
อ๋อแล้วเราแบบใช้แบบ
แต่อันนี้เขาจะเปิดตะดอกอยู่เพราะว่าต้นอื่นเขาไม่มาไงเขาต้องใช้เข้มข้นก่อน
มัน กะว่าจุดนี้จะขออีกสักสักหน่อยนึงจะจะท่องกิ่งอีกสักรอบนึง
ใช่ได้ได้แม่
จะเรียกอีกสักหน่อยนึง
อีกสักหน่อยยัง
ใช่จะเรียกอีกสัก
เออ
ยังไม่
หน่อยนึง
ให้
ยังกังวลใจอยู่
ให้มาเป็นเพื่อนกันอีกหน่อย
นี่ให้หน่อย
ใช่เพราะว่ามันยังมีแปลงกระดุมกับ กับไอ้เนี่ยไอ้ที่ว่าอืม
ยังไม่ออก แม่ฉีดได้ฉีดไปสองครั้งสองครั้งก็ได้แม่เอาให้มันสบายใจ
อ๋อ
อีกอีกครั้ง
เอาให้แบบว่าเต็มเต็ม
อ๋อสบายใจนะ
ใช่เพราะเราแต่งทิ้งได้แม่ไม่ต้องกลัว
อืม ใช่เพราะ
อืม
เราเลือกได้ถ้าเราไม่มีดอกเนี่ยเลือกไม่ออกเลยนะ
ว่า อืม
มันจะเลือกอะไรดีเนาะ
เขาถามกันมาเขาเห็นเราถ่ายลงเฟซเนาะว่ามีดอก
เออ เขางงกันหมด
อืมเขาก็เขาตอนนี้เขาบอกอาจารย์เขาเรียกอาจารย์กัน
เออ
ในเฟซนะเขาถามว่าทำแบบไหน ทำแบบไหนถึงมีดอกรุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ย ยังไม่ได้ออกเลยนะตอนเนี้ย
เออ
อืมก็เราก็ไม่กล้าบอกเขาเนาะ <laughs> เราดูของเราก่อน <laughs> เราก็บอกว่าเด็กใหม่หัดทำอย่าถามเราเลย
ต่อไปอาจารย์ตุ๋ยแล้วนะ แล้ว <laughs> ถ้าเราเงยขึ้นไปเนี่ยถือว่ามันพอต้นอยู่นะ
พออยู่
มันเขาไม่น่าพออยู่นะมันออกยันยอดด้วยนะ
มันต้องไปตีข้างบนทิ้งเนาะ
ตีตีฮะตีข้างบน
แล้วมันออกไอ้ไข่ปลาตาปูมาอีก
ใช่
นี่ถ้ามันเตะถ้ามันบานทั้งหมดนี่มันจะเป็นแบบไหนเนี่ย
อ๋อ มันก็จะสวยมาก
โอ้ยต้น
เราก็จะเหมือนนางงามอยู่ในต้นทุเรียนดอกบานเหลืองๆ
เออ
อีต้นข้างบนเนี่ยไม่มีไม่มีกิ่งว่างเลยอ่ะ
<laughs> เลอบนไหนแม่
อยู่บนนู้น
เนี่ย
โอ้
แต่มัน
มันจะไกลไหม
อย่างนี้แม่ถ้าแม่ถ้าแม่แต่งมันก็หลุดนี่แหละ
ฮะฮะเนี่ยกะกะว่าจะประมาณนั้นนะ
เนอะ เฮ้ยก็เก็บไว้ขิงเพื่อนก่อน
<laughs> ผมว่า
เผื่อเพื่อนมาดูบอกออกแค่นี้หรอ
เออ
ผมไม่ได้ผมเป็นคนที่ว่าแม่ทำไม่สวยไม่ได้ทำต้องทำให้สวยเนี่ย
<laughs>
เขี่ยนี่แบ่งช่อซะแล้ว
เดี๋ยว อ่าใช่เนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยว
มันเยอะเกินแหม
เวลาเวลากันแม่
เดี๋ยวใครไม่รู้
เนี่ยก็
ยาเขามันดีจริง
ว่า อ๋อยาดีจริงไหมแม่
อ่ายาดีจริง
อืม
นี่
เนี่ยออกไปเนี่ย
เออเออเนี่ย
เอาละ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 
เนี่ยมันเยอะเกินไปเนี่ยเยอะเกินไป
ใช่มันเยอะเกินไป
เดี๋ยวเพื่อนจะบอกว่าออกแค่นี้เองเออ
อ่า <laughs>
ไม่ของเราเยอะแยะ
ลุงจงเล่นฉีกช่อแล้ว นี่แบ่งละแบ่ง
มา
แม่ไปย้ายต้นดีกว่าเดี๋ยวหมดแน่เลยแม่
เดี๋ยวแล้วแต่งให้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด อันนี้รุ่นไหนอ่ะ
คุณหลังไงมาแล้ว
ก็เนี่ยฉันบอกเนี่ยมันก็มีอยู่นะเนี่ยแต่มันก็
เนี่ยมันเริ่มออกมา
อันนี้รุ่นไหนรุ่นใบเยอะเหรอ
มันเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกนิดนึงตรงเราตรง
ใบเยอะแดงเยอะ ใช่ต้องต้องฉีดต้องไม่ต้องฉีดปีละครั้ง
ไอ้รุ่นที่ว่าฝนหกชั่วโมงป่ะ
แล้วเราตรง ใช่ ใช่
ทั้งทั้งทั้งแขนงทั้งไอ้นี่เลยค่ะ
ค่ะดูมัน
รุ่นฝนหกชั่วโมงอ่ะรุ่นไหน
เนี่ยนี่อันเนี้ยเลยค่ะ
โอ้
ติดกันอยู่สามวันสี่วัน
เออ
โอ้
มั้ง
เออ
นะคุณพ่อบอกตกหนักเลยฝนอ่ะ
นะมันออกไงเออ ไหนก็พร้อมดอกก็มา
ค่ะ เนี่ย
อืม
ดูเขาเป็นแบบนี้อ่ะดูดิแล้วก็เข้ามาแบบ
เออฝนแรงจริงอ่ะดูแล้วดูทรงแล้วเนี่ยแรงจริง
ใช่
ใช่น้ำเยอะไง
มา มาแบบงงๆ
น้ำเยอะเป็นแขนงมากไง
ใช่ใช่
แต่นี่ยังเอาอยู่เอาคือเอาดอกมาได้
เอาดอกมาพร้อมกันเลย
ใช่เพราะแขนงเลย
มาพร้อมแขนงเลย
อ๋อ
อ่าไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วฉันบอกว่างงไปหมด <laughs> ทด
ดอกด้วยแขนงด้วย
ทดอะไรนะเขาลองอะไรลองของใหม่เหรอ
ลองของลองของ
เขาลองของ เขาต้องลองของไอ้เราก็แหม ยอด
โอ้โหฝั่งนู้นหนักมากเลยอ่ะ
ดูของหลังเนี่ย เห็นป่ะหมวดเต็มต้นปืดไหมเนี่ยเต็มต้นนั่นแหละ
อ๋อ
แม
ค่ะ
่
ค่ะ
เรามองข้างบนก็เห็น
กำลังก็มี
ค่ะ
ข้างล่างก็เห็นนะ
มีหมดแล้ว
ค่ะ
เป็นแถวแล้วมีเนี่ย
ไม่รู้จะให้กล้องเราซูมมาเพราะว่า
เออ
เวลาขึ้นชั้นเราต้องเดินอ้อมไง
น้อง
เราปีนตรงกลางไม่ได้
ไม่ได้
เห็นไหมน่ะนั่นน่ะน่ะ
อ๋อเหมือนกันหมดเลย
ใช่
ทรงเดียวกัน
ตรงเดียวกัน
เอฟ ซี แดดมาแล้วเราไปหาเข้าร่มก่อน
<laughs> เนี่ยดูดิเนี่ย แล้วจะหาว่าไม่โม้ได้ไงเนี่ยดูสิเนี่ยทั้งแขนงทั้ง
ทั้งแขนงทั้งดอก
ค่ะ
อ๋ออันนี้เขามา เนี่ยนะ
อ่ะไงอ่ะ
ดอกก็มาเนี่ย
ไงเนี่ย
มันก็พอแหละ
เนาะ
แต่ต้องมีแขนงออกก็เป็นดอกโตให้ออกได้ดอกโตก็ขีดทิ้ง
ต้นนี้ก็น่าจะได้สักสี่ปีต้องถึงหน่อยเพราะมันแซมจากต้นนี้
ส่วนนี้คงจะสาม
ไม่ถึงต้นนี้น่าจะ
สามปีฝ่ามั้ง
ไม่ถึงนี่นี่ต้นหลัก
อืม
เล็กไป
นี่ต้นหลัก
ต้นหลักไม่โต
มันไม่โตเลยเอามาแซมไง
อืม ส่วนนี้สามปีฝ่าฝ่ามั้งประมาณนั้น
อืม
เอาต้นนี้มาแซมไงต้น
ยังไม่ทันแต่งกิ่งเลยเนี่ยตัวเนี้ย
<laughs> ใหญ่ดิเนี่ย
แต่งไม่ทัน
โอ้โหดอก
เออ
ต้นนี้เป็นต้นหลักมันเนี่ย
อืม
ดอกเพียบเลย
ยังไม่ทันแต่งกิ่ง
แม่ก็เอารุ่นนี้เลยพร้อมแขนง
เนาะ
เอารุ่นนี้แหละ
เอาหมด
นี่แหละ
รุ่นไม่ได้รุ่นไหนเอา
เพราะแล้วเราก็แต่งแขนงออกมันก็จะเหลือดอก
ใช่
พอแล้วพอแล้วสามปีเนี่ยเอาเอาไว้ก่อน
โอ้โห ต้นที่หน่อยอะไรดอกดอกของมันแดง สุดยอดสุดยอด
<laughs>
แหมสุดยอดสินค้าเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆ
<laughs> เออ น่ะ
ขนาดผลยังเอาอยู่อ่ะ
เนี่ยจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเออ
นี่สองปีสองปี
เออ
จะ
มัน
ไม่ตัดตัดยอด
รุ่นที่มันโดนฝนไปไงแม่มันฝ่อเสร็จแล้วมันก็มาเป็นแบบ
ชุดแรกเลยนะ
ใช่
นี้ไง
ดอกตึม
นี่มาหมดมาเป็นดอกมาเป็นแขนง
อู้ ทำไมทำถ้าฝนไม่มาสองสามรอบนี่
โอ้โหเต็มเลย
อืม
แสดงบานีหมดดูแดดมันแรง
ให้รุ่นไหนก็มาพร้อมกันแหนง
อืม
มาก
โอ้โห
คุณแม่มันฟอร์มเดียวกันเลยนี่ มันมีรุ่นหนึ่งมาแล้วก็รุ่นดอกพร้อมแขนงเลย
ใช่ ค่ะ
อีกรุ่นหนึ่ง
เพราะรุ่นนี้มันจะรุ่นนี้มันรุ่นน้ำฝนคือเขาคงจะเครียดเต็มที่แต่ชุดนี้เขาคงจะ <laughs> อุ้ยถ้าถ้าฝนไม่แกล้งสามรอบนี่นะเป็นแบบนี้ทั้งสวน
เป็นแบบนี้หมดเลยเนาะ
ใช่
ใช่ทั้งสวน
อืม
รับรองได้เลยว่า
ก็เหมือนแม่ตุ่มแม่แม่ตุ่มเขาจังหวะดอกออกขนไม่ตกเงี้ยก็เลยได้มาทั้งแปลงเลย
อ่า อ๋อ
อืม
แบบนี้ทั้งแปลงเลย
ทางคงจะน้อยกว่าทางนี้ป่ะ
ร้อยสี่สิบต้น
แบบนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
ทางนู้นจะน้อยกว่าทาง
เด้อ
แบบดกจากโคนยันปลายเลยอ่ะโอ้โห
ดกมากเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้
เออใช่
ตัวเนี้ย
รุ่นนี้
โอ้โห
อืมถ้ามันตกครั้งเดียวมันน่าอยู่นะแต่นี่มัน
สองร้อยบาทเนี่ยนอนยิ้มยิ้มเลย
มันสามครั้งอ่ะ ก็กี่ชั่วโมงตั้งแต่ตีหนึ่งยันแปดโมงเช้าอ่ะ
อ๋อ
แล้วลุงอีกวันหนึ่งซ้ำอีกอ่ะกลางคืนอ่ะ
ถามพี่บรรจงมาใกล้ๆหน่อย
ครับ
ปกติถ้าฝนหนักอย่างเงี้ย
เอาไม่อยู่หรอก
มันไม่มีดอกแซมถูกไหม
ไม่มีดอกแล้วก็แขนงอย่างเดียว
คุณแม่เป็นไง
ถือว่าถือว่าอาหารเขาโอเคเลย
พิสดารไหมเรา
ใช่
ถือว่าโอเคเลยขนาดผลเยอะดอกยังมาพร้อมแขนงอ่ะ
สูตรเรา
ใช่
อ๋อ
บางทีจะแขนงอย่างเดียวไม่มีดอกนะ
ค่ะ
ถ้าผลเยอะเกินเนี่ย
อ๋อ
อันนี้อาหารเขาพอไงดันทุลังออกมาได้เลย
อืม
ดันดอกมาได้เลย
คุณแม่เคยเห็นไหมแบบเนี้ย
ส่วนมากจะเป็นแขนงต้นสาวยังไงก็เป็นแขนงเพราะว่ามัน
ก็ ไม่เคยเห็นเพราะว่าเราทำทุเรียนปีแรกเนาะ
มันไม่มี อืม
ไม่เคยเห็นเพราะไม่เคยทำสวน
อ๋อ
อืม
มือใหม่จริงๆนะเนี่ย
มือใหม่
ใช่
สวนในบ้านมันต่างหากไง
เออ
อ๋อ
ทำแบบโบราณ
อืม
มันไม่มีการราดสารอย่างนี้
แต่มือใหม่กลายเป็นคนเขาจับตามองอีกแล้วไปออกดอกก่อนเพื่อนอีก
อืม
ใช่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ